สวัสดีครับ ดูดวงรายวันของวันที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ อ่า นี่เปิดกล่องไพ่กันเลยทีเดียวนะครับ นะท่านที่ชมใน TikTok กดถูกใจนะครับ กดคอมเมนต์ นะ แล้วติดตามช่องนี้ของอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์หนุ่ม วี สอง โค้ชพลังใจนะครับ อ่ะ นะ เป็น user สำรองที่อาจารย์ใช้ ในช่วงที่ user หลักนะครับยังยังมีปัญหาอยู่นะครับจนถึงวันที่สิบนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูดวงรายวันนะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะช่วงนี้ต้องบอกว่ากิจการมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังอารมณ์นะครับ <coughs> นะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้การเงินมักจะมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นแล้วการเซ็นหนังสือสัญญาทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังนะครับดูในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ให้ระวัง นะฮะการทำงานหนักเกินไปหรือว่าความเครียดมักจะทำให้ เราเครียดแหละช่วงนี้คู่แข่งเยอะนะครับก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของคนโสดครับช่วงนี้ยังโสดอยู่นะครับยังไม่มีใครเข้ามาเนาะ นะชีวิตคู่นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ตัวคุณเองนะ นะครับมักจะมีเรื่องให้คิดและก็เครียดอยู่เรื่อยๆนะครับจุกจิกจุกจิกเนาะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะเสริมดวงนะครับของคนวันอาทิตย์นะให้ไปทำบุญ วัดใกล้ๆน้ำนะครับไหว้หลวงปู่ทวดและอย่าลืมใช้ สีเสริมดวงเป็น สีชมพูนะครับโดดเด่นเรื่องการงานและสีเขียวเป็นการเงินนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่าการงานนะครับคุณต้องรอคอยนะฮะสักหน่อยนะยังไม่สมหวังในเรื่องของการงาน ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับแต่การเงินก็ยังดียังมีคนช่วยนะครับยังมีเงินเข้ามาอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของความ เจ็บป่วยนะครับก็ดูนิดนึงในเรื่องของระบบเลือดนะครับระบบภายในร่างกายของตัวเราเองนะครับจะมีปัญหาแต่ก็ไม่เป็นมากครับ เล็กๆน้อยๆคนโสดให้ระวังการขัดแย้งหรือการมีปากเสียงกับคนใกล้ชิด ความรักยังไม่มานะครับในช่วงนี้เนาะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับคุณก็จะเจอปัญหานะครับจุกจุกจิกจิก ในสไตล์ของคุณเองนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความอ่อนไหวเชื่อคนง่ายนะครับ ทำบุญเขาบอกว่าให้ใส่บาตรด้วย น้ำนมหรือว่าแกงจืดอะไรพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ สี ที่เสริมดวงนะครับก็เป็นสีฟ้านะให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีครับ อ่าอ่ะ ท่านที่นะครับ เกิดวันอังคารครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะให้ระวัง กิจการงานของคุณนะครับจะมีคู่แข่งหรือจะมีคนเข้ามาทำให้มีปัญหาได้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อ่าส่วนการเงินยังไม่ค่อยมั่นคงยังไม่ค่อยแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้การเงินใจเย็นๆนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ ในช่วงนี้ครับในเรื่องสุขภาพ ให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ ดูในเรื่องของ อ่าความเครียดประสาทตาด้วยนะครับอ้าวมาดูในเรื่องของคนโสดครับเขาบอกว่าจะเจอคู่ที่ถูกใจจะเจอคนที่ใช่เข้ามาในช่วงนี้ก็ขอให้เจอจริงๆนะครับจะได้มีความสุขเนาะ แต่คนที่มีคู่แล้วระวังมือที่สามที่จะเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณโดยเฉพาะตัวคุณเองนะครับเพราะว่า มัน จะทำให้เรายุ่งยากใจลำบากใจมีเรื่องปิดปิดบังบัง คู่รักของเรานั่นเสริมดวงด้วยการไปบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินพระนเรศวรมหาราช นะครับไปไหว้นะฮะ กรมหลวงชุมพรและที่สำคัญ ใช้ สีส้มในการเสริมดวงหรือสีทองนะครับ จะโชคดีมากๆเลย อ่ะท่านที่เกิดในวันพุธครับผมแหม มาเลยครับ ท่านที่เกิดในวันพุธในช่วงนี้เขาบอกว่า ปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานมีการเริ่มต้นมีการ แก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีครับส่วนการเงินนั้นยังต้อง บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปช่วงนี้อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรมากมายมักจะมีการลงทุน ที่เสียหายสุขภาพนะฮะระวังเรื่องการเจ็บป่วยการขัดแย้งมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะครับ ความ รักคนโสดเชื่อว่าช่วงนี้ ปัญหานะครับยังไม่มี คู่ก็ยังไม่มา <laughs> นะฮะช่วงนี้เนาะรอไปก่อนนะครับ ได้แต่แอบรักเขาอะนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วครับบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับดวงของคุณเนี่ยไม่ว่าจะมีความขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่มีการเคลียร์กันอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาครับตอนนี้ การเสริมดวงของคนวันพุธก็คือนะครับเขาบอกว่าให้เอาอาหารเส้นๆไปถวายพระ นะครับหรือไม่ก็ขนมจีนนะครับสำหรับคนวันพุธกลางคืนก็จะดีมาก นะครับแล้วก็ สีเสริมดวงถ้าเป็นวันพุธกลางวันให้ใช้สี สีฟ้าหรือสีขาวนะครับอ่า ส่วนสีของคนวันพุธกลางคืนวันพุธกลางคืนนะครับ ส่วนสีเสริมดวงของพุธกลางคืนก็ใช้สีม่วงนะครับสีม่วง ครับผม ส่วนสีของคนวันพุธกลางคืนก็ใช้สีม่วงนะครับเสริมดวงโอเค นะครับมาท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ นะครับ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่า กิจการงานของคุณมีการ มีการปรับแต่งมีการ ปรับปรุงงานที่ดีขึ้นงานเยอะขึ้นนะครับแต่การเงินวันนี้คุณจะได้รับเงินก้อนหรือมีโชคลาภนะครับถือว่าโชคดีแต่ว่าสุขภาพนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับช่วงนี้ชิลๆสบายๆ นะครับแต่คนโสดเชื่อว่าช่วงนี้คุณยังไม่ได้รับความรักหรอกนะครับหรือว่าความรักยังไม่ดีเพราะคุณเป็นคนที่จะรักใครก็ระแวงนะครับแต่คนที่มีคู่จะต้องบอกว่าได้รับเรื่องดีๆหรือจะได้ข่าวดีจากคู่ของคุณนั่นเองครับอ่ะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับเสริมดวงด้วยการไปทำบุญ ไปไหว้พระไปปิดทองพระนะครับอ่าใส่บาตร เป็นพวกแกงบดฟักทองก็จะดีแล้วก็สีที่ใช้เสริมดวง เป็นสีฟ้านะครับโอเค ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับดวงของคุณช่วงนี้ต้องบอกว่าเจอปัญหาหนักไหมก็หนักพอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ปัญหามันก็วนไปวนมาในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งลงทุนครับถ้าลงทุนแล้วมักจะได้ของที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเรื่องจุกๆจิกๆอยู่พอสมควร นะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับอ่ะมาดูครับสุขภาพก็ระวังปัญหานะครับเพราะงานยุ่งเครียดเลยนะฮะช่วงนี้นะปัญหามันวุ่นวายยุ่งเหยิงครับ ระวังโรคกระเพาะอาหารด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ คนโสดครับช่วงนี้นะครับก็ยังไม่มีเข้ามาเนาะคนวันศุกร์นะครับ เออ คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ให้ระวังการแตกแยกการระหองระแหงหรือมีปัญหา อึดอัดและขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันศุกร์อย่าลืมไปทำบุญ โลงศพนะครับแล้วก็ไป หาสีที่จะเสริมดวงก็เป็นสีชมพูนะครับเป็นสีในการเสริมดวงได้อย่างดีครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับช่วงนี้ นะฮะ อ่ากิจการงานก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีครับอ่า ในส่วนงานนะครับส่วนการเงินนั้นถือว่า ช่วงนี้นะครับมีการปรับตัวได้สวยมากนะครับการเงินถือว่ายอดเยี่ยมไปเลยนะครับแต่ว่ายังต้องสร้างเขาเรียกว่าเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะฮะสุขภาพ ช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีจังเลยนะครับอาการจะป่วยที่ป่วยก็จะหายนะครับ คนรักนะครับคนโสดเนี่ยนะฮะความรักคนโสดถือว่าช่วงนี้ยังไม่ดีนะครับ ยังมี เรื่องอึดอัดเรื่องไม่สบายใจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ยังไม่มีเรื่องคู่เข้ามา แต่คนที่มีคู่แล้วเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างที่คุณเจออยู่กำลังถูกแก้ไขเป็นในทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ให้ไหว้พญานาคไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสีที่ใช้เสริมดวงก็คือสีดำนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์กดติดตามโปรไฟล์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านรวยๆครับสวัสดีครับ